ในโลกสมัยนี้การแยกแยะของจริงจากของปลอมนั้นยากขึ้นทุกวันโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยอินฟลูเอนเซอร์ที่อวดชีวิตหรูหราแต่บ่อยครั้งมันเป็นแค่ภาพลวงตาผู้เชี่ยวชาญของจริงนั้นหายากและการหาความรักที่แท้จริงยิ่งยากกว่าแต่ในโลกที่เต็มไปด้วยของปลอมของจริงจะส่องสว่างเสมอเรื่องราวของเอลียาใน1 พงศ18 30-39 พิสูจน์สิ่งนี้ บนภูเขาคาเมลเอลียาแสดงพลังของพระเจ้าในสมัยนั้นชาวอิสราเอลบูชาเทพเจ้าเท็จที่ชื่อบาอัลและลืมพระเจ้าที่แท้จริงบรรดาผู้เผยพระวจนะของบาอัลร้องตะโกนทั้งวันถวายเครื่องบูชาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเอลียาก็ก้าวออกมาเขาสร้างแท่นบูชาของพระเจ้าขึ้นใหม่โดยใช้หิน12ก้อนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ12เผ่าของอิสราเอลเขายังเทน้ำลงบนแท่นบูชานั้นเพื่อให้ไฟติดได้ยากด้วยวิธีของมนุษย์ทำไมเพื่อแสดงให้เห็นว่าเฉพาะพลังของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ จากนั้นไฟก็ตกลงมาจากสวรรค์ไฟนั้นเผาแท่นบูชาที่เปียกชุ่มและดูดซับน้ำจนหมด สิ่งนี้พิสูจน์อย่างชัดเจนว่าพระเจ้ามีชีวิตอยู่แท่นบูชาในภาษาฮีบรูเรียกว่ามิตเบอักหมายถึงสถานที่ฆ่าบูชายัญซึ่งเป็นที่ถวายเครื่องบูชาเพื่อนมัสการพระเจ้าไฟวาเตรตเอชเป็นสัญลักษณ์ของการประทับและพลังอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามันไม่ใช่แค่ไฟแต่เป็นสัญญาณของความจริงของพระเจ้า เรื่องนี้ชี้ไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนพระเยซูถวายตัวเองเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าเครื่องบูชาของเอลียามากการเสียสละของพระองค์ชำระล้างบาปของเราและทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าไฟที่คาเมลเป็นภาพสะท้อนของไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระเยซูนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง วันนี้เราอยู่ในโลกที่ต้องแยกแยะของจริงจากของปลอมโลกผลักดันให้เราบูชาเงินความสำเร็จหรือความสุขเทพเจ้าเท็จที่ทำให้เราว่างเปล่าของจริงอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นพระองค์สิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์เพื่อแสดงพลังที่แท้จริงของพระเจ้าเมื่อคุณวางใจในพระองค์ชีวิตคุณจะเปลี่ยนความว่างเปล่ากลายเป็นความยินดีความกลัวกลายเป็นสันติสุข อยากสัมผัสของจริงไหมมาหาพระเยซูพระองค์ไม่ใช่ของปลอมพระองค์แสดงพลังที่แท้จริงของพระเจ้าตอนนี้เชิญพระองค์เข้ามาในชีวิตของคุณพระเยซูโปรดเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าและเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าพระองค์กำลังรอคุณอยู่ของจริงย่อมชนะและของจริงอยู่ในพระเยซูคริสต์